สวัสดีค่ะเม Schoolshop ค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นสมุดตัด 11 ค่ะ เป็นงาน1สี ของเราจะมีอยู่ 3 แบบค่ะ มีสีฟ้า สีชมพู สีเหลืองนะคะ แบบที่ 1 ข้างหน้าก็จะมีโลโก้โรงเรียน ข้างล่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ข้างหลังจะเป็นสูตรคูณ ความยาวของตัด 11 สมุดตัด 11 21 เซน ความกว้าง 16 เซนนะคะ แบบที่ 2 ตัวนี้ก็ตัด 11 เหมือนกันค่ะ ข้างหลังจะเป็นภาษาจีนนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นชื่อโรงเรียน ข้างหน้าก็จะเป็นภาษาจีน ความยาว 21 เซน ความกว้าง 16 เซนค่ะ แบบที่ 3 ข้างหน้าก็จะเป็นชื่อโรงเรียน ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ข้างหลัง จะเป็นพยัญชนะไทย ตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ความยาว 21 เซน ความกว้าง 16 เซนค่ะ 3 แบบจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถามว่าแตกต่างกับสมุดตัด9ยังไง ให้ดูความยาวของมันนะคะ สมุดตัด9ความยาว 24.2 เซนค่ะ ความกว้าง 16.5 เซนค่ะ ปกของเราจะมีอยู่ 7 สี สีแดง สีส้ม สีม่วง สีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีฟ้านะคะ ถ้าหากลูกค้าสนใจสินค้าของเราสามารถติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ Schoolshop ค่ะ สวัสดีค่ะ